ก้าพริกเนาะ
ก้าพริกเดี๋ยวหว่านเอาไปเลยหยัง เดี๋ยวน้องจะหว่านละ
ลูกได้หว่านอยู่
มันก็ตึงออก เดี๋ยวว่าอย่าไปหว่านสวนปุ้นเลยแน่ ตี้สวน เออ หว่านสวน เอาโจ้ไว้ โจ้ไว้เนาะ เจ้า สวนตี้เกตนั่นกะ เขาจะหว่านแต่ตี้เกตข้างๆ นั่นกะ ตี้เกตแล้วนั่นกะ ตี้ปรับตี้ไว้ เกตไว้นั่นกะ โอ้ย เอาแต่ลูกเนี่ย จะได้จ้างมันเต๊อะ น้องมันจะได้ดู ทำอย่างไรก็ได้ เออ ทำหื้อมีความสุข ทำอย่างหยังก็จ้างลูกเต๊อะ น้องมันจะได้ว่า หม่อน <laughs> หม่อนห่วงลูกห่วงหลาน เอาหญ้านั่น ห่วงลูกห่วงหลาน เอาหญ้า <laughs> ห่วงลูกห่วงหลาน เมื่อก่อนนี่ โอ้ เปิ้นมาอวดลูกอวดหลานว่าตั๋ว โอ้ มันได้อวดอีหว่า เดี๋ยวนี้ยังอวดติ๊กๆ นั่นนั่น ฮะ หม่อน ยังอวดลูกอวดหลานน่ะ อวดคนอื่นฟังห้องก่า <laughs> แซวหม่อน หม่อนน่ะมีแต่คนมาอวด <laughs> ความสุขของหม่อน ถอนหญ้า อายุเต้าใดละก้อมเดี๋ยวนี้ 83 เต็มแล้วยัง เกิดเดือนหยัง แม่เกิดเดือนหยัง เดือน 5
ปี 55
ปี 55 เดือนหยัง ฮะ เดือน 7 55 เดือน 7 เมษากับพฤษภา เดี๋ยวไปผ่อใบเกิด เออ ผ่อก็มีในนั่นเหรอ ในบัตรประชาชนเนาะ เดี๋ยววันตี้ 12 สิงหา ถ้าน้องมาแต่จะได้หื้อตังค์หม่อน หม่อนจะได้รับเงินก้อนจากลูกสาว เดือนสิงหาก่อน น้องก็จะหื้อแม่อะ เงินเดือนน้องไง จะมอบหื้อแม่เดือน 12 สิงหาปู๊นก่อน เอาฤกษ์งามยามดี วันแม่ เงินเดือนน้องไง ฮะ เดี๋ยวจะหื้อหม่อน บ่ต้องกั๋วบ่หื้อเน่อ เจ้าลำ ฮะ เอาจะหื้อ ลูกจะหื้อ บ่มีปัญหาหยัง หื้อมาแล้วจะไปทำหยังก็บ่มีปัญหาหยังนี่นะ เดี๋ยวจะได้ทำหลายๆ อย่างนะ ทำรถเปลี่ยนเครื่องใหม่แหมนะ ทำสวน ทำห้างนะ โอ้ โครงก๋านนะคะ เปิ้นฮ้องว่าคนมีค่านะ เฒ่าบ่ดอก บ่ได้เฒ่าบ่ดาย เฒ่ามีค่า มีค่า